สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับตัวนี้นะครับ เป็นตัวจอมอนิเตอร์พกพานะครับ ยี่ห้อ AZOPA รุ่น A หนึ่ง M นะ ก็เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ตัวจอหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผมตัวเนี้ยอยู่ที่ขนาด สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นิ้วนะครับผมตัว panel เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับผมความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี พร้อมกับมีตัว Input เนี่ยสามช่องเลยนะครับ ของในกล่องก็จะมีตัวหน้าจอนะครับ ซึ่งพอผมจับไปจับมาก็จะเห็นว่ามันเริ่มมีรอยนิ้วมือติดที่หน้าจอนะครับผมแล้วก็ของที่มาอีกก็จะมีตัวนี้นะครับเนี่ยเป็นสายเขาจะมีตัวนี้เป็น A to C นะแล้วก็มาอีกเส้นหนึ่งที่หน้าตาเหมือนกันเลยเป็น C to C ซึ่งตัว C to C เนี่ยผมจะแกะมาใช้แล้วนะแล้วก็มีตัว เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้นะครับ คือหัวเนี่ยเขาจะมาเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ไซส์เต็มนะที่เอาไว้เสียบกับคอมอะไรก็ตามแต่นะครับ ส่วนเข้าจอเนี่ยจะเป็นตัว mini เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผม มาดูฟีเจอร์กันก่อนนะครับ ตัวหน้าจอก็ต้องบอกว่าผมชอบเนี่ยความบางมันบางมากนะ คือ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นิ้วก็จริงแต่ความบางมันเนี่ยอย่างเงี้ยทำให้เวลาพกพาไปไหนมันก็สะดวกน้ำหนักมันก็เบานะ ถือมือเดียวแบบนี้เลย ปุ่มควบคุมต่างๆอยู่ด้านข้างนะ เห็นกันไหมเอ่ยนะ ก็จะมีปุ่มเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด สาม ปุ่มนะ มีปุ่มเปิดปิด แล้วก็ที่เอาไว้แบบเลื่อนขึ้นลง แล้วก็เอาไว้สำหรับตัวสลับ Input นะครับ แล้วก็ตัวช่องต่างๆ ก็จะมี สาม ช่อง จะมีตัว เอช ดี เอ็ม ไอ ซี หนึ่ง แล้วก็ ซี สอง นั่นเองนะครับผมตัวนี้ไม่มีแบตในตัวนะครับ ผมใช้การจ่ายไฟนะ ก็คือเสียบ Type C นั่นแหละ แล้วก็เข้ากับอะแดปเตอร์อะไรก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าตัวคอมพิวเตอร์ของคุณสามารถจ่ายไฟพร้อมกับดึงแสดงผลทางหน้าจอได้อยู่แล้วก็เสียบ C เส้นเดียวได้เลยนะครับผม แล้วด้านล่างก็จะเห็นว่าเขามีตัวที่เป็นเนี่ยเป็นยางเหนียวๆเนี่ยเอาไว้เพื่อเวลาวางมันจะได้ไม่ลื่นด้วยนะครับ ซึ่งด้านหลังเขาก็จะมีขาตั้งมาให้นะ ขาตั้งก็เปิดออกมากลาง ผมชอบก็คือเขามีแม่เหล็กด้วยเวลาปิดมันก็จะไม่ห้อยไม่หลุดเองนะครับ ซึ่งขาตั้งตัวนี้ทำให้เราสามารถปรับมุมโค้งได้นะครับ เนี่ยเราแตะเลยอยากให้มันเอียงแค่ไหนเราก็ปรับเอานะ แล้วมันมีอีกฟีเจอร์หนึ่งก็คือถ้าคุณเป็นคนใช้แนวตั้ง คุณก็สามารถทำได้เหมือนกันตั้งได้นะ นี่ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งคือเขามีลำโพงด้วยจะเห็นอยู่เขาจะมีช่องมาเป็นสเตอริโอนะสองข้างเลยอ่ะวิธีใช้งานผมก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ผมเอาสายเนี่ยของเขามาเสียบปุ๊บแค่นี้เลย จอจะติดเองนะครับ แบบนี้เลยรอแป๊บหนึ่งอ่ะขึ้นมาแล้วนะครับ แบบนี้เลยก็นี่ให้กดให้ดูปุ่มบนสุดนะครับ เราก็จะสามารถปุ่มบนสุดอ่ะกดปุ๊บเขาจะมีให้เลือก Input ก็จะมีทั้ง สาม อันนะครับ ซี หนึ่ง ซี สอง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เราก็ปกติเขาจะ detect อัตโนมัตินะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกมีปุ่มล่างนะครับ ก็จะเข้าเป็นตัวหน้านี่นะครับ ก็เป็น โอ บี ดี ตั้งค่าต่างๆนะครับผมก็ให้ดูก็จะมี Brightness Color Contrast อะไรพวกนี้นะครับ ก็ตั้งได้หมดเลย ก็เท่าที่ลองใช้นะครับ ผมก็ใช้ระดับความสว่างสูงสุดนะครับ ก็เรียกว่า outdoor อาจจะไม่ได้ใช้งานได้ดีอะไรนะครับ แต่ถ้าใช้ indoor เนี่ยหายห่วงนะครับสำหรับเรื่องสีเนี่ยก็เท่าที่ลองใช้สีมันไม่ได้เป็นจุดเด่นของเขานะครับ ผมก็คือแบบว่า รู้สึกใช้คู่กับ Mac แล้วสีมันก็ต่างกันระดับหนึ่งนะครับ ก็ถ้าใครคิดว่าจะซื้อมาแล้วใช้งานพวกกราฟิกอะไรเนี่ยอาจจะไม่แนะนำนะครับ แต่ถ้าคุณมาใช้งานกับสำหรับเป็นหน้าจอที่คุณไม่ได้เน้นความเที่ยงตรงของสีนะครับ สามารถใช้งานได้เลยใช้ทำงานเอกสารหรือว่าเอ้ยจำเป็นต้องไปตัดต่อวิดีโอที่แบบตัดต่ออย่างเดียวไม่ได้สนใจว่าแสงสีจะเป็นยังไงนะครับ ก็สามารถใช้งานได้อ่ะสำหรับเรื่องลำโพงนะครับต้องบอกว่าเขามีลำโพงก็จริงลำโพงไม่ได้เสียงดัง แล้วก็เสียงแบบไม่ได้ดีอะไรนะ เหมือนกับมีฉุกเฉินเผื่อต้องใช้เท่านั้นนะครับ ก็ความจริงก็อาจจะไม่จำเป็นหรืออย่างผมที่ใช้คู่กับ Mac เนี่ยก็คือใช้ออกลำโพง Mac ดีกว่าอย่างแน่นอนนะครับผมสรุปเลยแล้วกันสำหรับตัวนี้หน้าจอ AZOPA A หนึ่ง เอ็ม นะผมใช้มาก็บอกว่าประทับใจอยู่นะในเรื่องในเรื่องความที่เขาทำมาเล็กบางเบา แล้วก็ชอบที่ขาตั้งเขาอะออกแบบมาแบบเอ้ยมันใช้งานมันเรียกว่ามันใช้งานดี ปรับระดับปรับมุมได้หรือว่าจับแนวตั้งก็ใช้งานได้นะครับผมเรื่องสีสันอาจจะไม่เที่ยงตรงอะไรนะครับลำโพงมีมาขำๆเนาะไม่ได้ใช้ ก็ผมเอาไว้สำหรับทำงานที่แบบว่าเราต้องใช้แบบเอกสารแล้ว Excel เยอะสองจอมาสะดวกกว่าใช้จอเดียวนะครับผมตัวนี้ก็ทำให้ทำงานนอกบ้านมันสะดวกขึ้น หรือว่าคุณมีเรียกว่าสถานที่ทำงานในบ้านที่แบบพื้นที่จำกัดนะครับตัวนี้ก็ช่วยได้เพราะคุณสามารถแบบพับกงพับเก็บอะไรพวกนี้ได้นะครับผมหรือว่าฉุกเฉินจริงๆผมก็สามารถเอามันสำหรับในการตัดคลิปได้แต่คือตัดแบบตัดจริงๆ ตัดแบบผมไม่สนใจสีสันเลยเรื่องสีสันเนี่ยผมมาแก้ทีหลังนะอันนี้แบบตัดคัดชนคัดชนใส่เอฟเฟกต์อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมก็ราคาอยู่ สี่พัน กว่าๆนะครับผมจำเป๊ะๆไม่ได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมแปะลิงก์สำหรับสั่งซื้อไว้ให้แล้วก็ใส่ตัว YouTube Shopping ไว้ให้ด้วยนะครับกดตะกร้ากันได้เหมือนกันนะครับวันนี้ก็ลากันก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการของเราจนจบนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ตามครับกดให้เรียบร้อยครบทุกอย่างนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆให้รับชมกันต่อไปครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ